จ้าแฟนครับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อหลังจากยายไปหาเห็ดมาแล้วฝนตกแห้งเด้อพี่น้องนี่ เห็นบ่พี่น้องฝนตกแห้ง เห็นบ่กำลังมาเลยกำลังมาเลย งามอีหลีเด้อพี่น้องนี่โตงามเลยไม่มีลมไม่มีอะไรเลย กำลังมาเลยฝน อืมยายสิให้เบิ่ง ว่าฝนตกงาม นี่ อ๋อพี่น้อง ตกอย่างงามๆเลย พี่น้อง ตกอย่างแห้งเลย อืม วันนี้ยายไปหาเห็ดแต่เช้า ยายก็เลย เห็ดหัวหญ้าเนาะเห็นบ่ยายก็สิมาปล่อยบ่อันยายก็สิมาเบิ่งฝน ไปก็ได้เลยเห็นบ่ ป๊อดฝนตกแห้ง พายุเข้าอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ อืม น้องแมนแมนแมนพายุเข้าอีหลี เออ แมนแมนเนาะพี่น้องเนาะ แมนเพิ่นเว้าอีหลีเนาะข่าวนี่เพิ่น หมดเลยพี่น้อง ป๊อดนี่ เป็น ยึด นี่มาบ่เลย ตกแห้งตกแห้ง กำลังรีดเนื้อหาอีกแล้ว มันสิมื้อนี้สิตกหมดมือเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่รีดหมดมือเลยนี่ อืม รีดหมดมือเลย พูดล่ะมันเศร้าตกแล้วเด้อมองยายเงินยายเศร้าตกแล้ว เศร้าตกแล้ว ซุ่มช่ำหัวใจอยู่น้อยๆบัดนี้ยายกะ ให้เบิ่งผลแล้วยายก็สิมาล้างเห็ดที่ยายหามาในยายจ๋านี่ยายจะไว้ถ้าแกงเนาะจ้าเนาะ เห็ดที่ยายหามา ยายก็สิเอา เทลง แล้วสิ ล้างเห็ดก่อนเด้อจ้าเด้อนี่ป๊อดพี่น้อง นี่ สิล้างแกงเนาะพี่น้องนี่ที่ได้ได้มานี่ เห็ดหัวหญ้า สวัสดีจ้า นี่ หลังจากฝนตกแล้ว ยายก็มาล้างเห็ดเด้อจ้าเด้อ ล้างแบบนี้เลยเห็ด
เห็ดยายที่หามามื้อเช้าเนี่ยพี่น้อง
เออยายจะหามาเมื่อเช้า
เห็ดหัวหญ้าก็เอิ้นเห็ดหัวหญ้าพี่น้อง
เห็ดหัวหญ้า
ยายสิล้างให้มันสะอาด ไปตะแกงมื้อแลง
ล้างแบบนี้เลยนี่
ลาสิล้างตะแกงมื้อแลงแล้วอ่ะ
แกงแซ่บๆเลยพี่น้อง อืม นี่ที่เลยจ้า
ล้างง่ายง่ายเลยพี่น้อง
เออ
เด็ดขามันออกแล้วดิ
เด็ดขามันออกมาเลยดะล้างง่ายเนาะเจ้าเนาะ
เออมันก็สิมีแต่หญ้าเท่านั้นแหละ
หากบ่อยากให้ตาท้องล้างน้ำตาท้องมือแขะมือ มือมือ มือแขะพูดนะ
ถ้าล้างก็มุนหมดแล้ว
แต่ถ้ามือแห้ง ยายมือบ่แห้งยายก็คอยล้างเนาะพี่น้องเนาะ แกงแซ่บๆไปเลยมื้อแลงเออใส่กับ ไก่ตูไทยฮ้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ เออย่านผ่าเนาะเสาหนึ่งเนาะฝนตก เออผ่าห้องแห้งแห้งเด้อพี่น้อง อืม เออ อืม ล้างง่าย แต่อันนี้ยายอันนี้แล้วนี่ ยายเด็ดขามัน เด็ดขามันก็เลยมันล้างง่ายเนาะพี่น้องเนาะ เด็ดหัวหญ้าพี่น้อง คลิปเด็กของยายเด้นี่ มาเถาเนาะ หลายปีแล้วยายพวมได้ ได้มาหาเห็ดหัวหญ้า ไก่เนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้ผลดีมัน ได้ออกเร็วเนาะพี่น้อง เออ บ่ได้หาแต่ยายเนาะหมู่เพิ่นก็หาเพิ่นก็ได้ คือกัน พี่น้อง ยายก็สิแกงแซ่บๆเลย ล้างสามน้ำเด้อพี่น้อง
ล้างแล้วติยาย
เออหาแถวเฮือนเลยจ้านี่แถวบ้านไม่ล่ะบ่ได้แถวเฮือน ไปใกล้อยู่ละค่ะสองโลพุ่นเลยจ้า อย่าไปใกล้อยู่ เนาะพี่น้อง สองโล เอา ล้างให้มัน ร้อนๆเด้อจ้าเด้อนี่ จังมันสิบ่หยะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ น้ำที่สองของยายมาน้ำที่สามยายก็เอาไว้แกงเลย เนาะพี่น้อง เอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเอาในยายเด้อมาเอาในยายไปแกงเด้อสุผู้สุคนนี่ เออออมๆใส่น้ำน้อยๆพี่น้อง เฮ็ดหัวหญ้าอุ้ยออกดีเนาะปีนี้เนาะเฒ่าเนาะสุปีบ่สุปีบ่ออกเลยจ้าเด้อปีนี้ออกดีเนาะเฒ่าเนาะ
ปีนี้ออกหลาย แน่อยู่พี่น้อง
มื้อแรงก็ยุบว่านี่มื้ออื่นก็ยุบแล้วนี่ มื้ออื่นนี่ก็บ่มีแล้ว
อื่นก็บ่มีแล้ววายพี่น้อง
เออ มันสิวาย นี่พี่น้อง
เว้นแต่บ่อนใหม่
อืมนอกจากไปมองใหม่มองไหนบ่ทันออก
อันม่านใดบ่ทันออก
นี่มองเน้นออกหมดแล้ว มันบ้านแห้งละมันสิวายละมัน วาย
สำคัญคือเฮ็ดบ้านคำล่ะพี่น้อง
เออนะ
จ้า
เห็นบ้านคำ
ออกมื้อเดียว
มัน อืมเห็นบ้านคำมันบ้าน มันไหวย่ำคำตื่นเช้ามามันก็ ยุบเนาะเห็นบ้านคำเคยหูเห็นบ้านคำบ่พี่น้อง
หายหมดเลยพี่น้อง
อืมแต่กี้ยายหูอยู่เนาะเฒ่าแต่สมัยแต่กี้คนเฒ่าแล้วผ้า
เดี๋ยวนี้ก็รู้คือเก่านั่นล่ะ
เออ มันออกเป็นหมู่เนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
อืม
ออกเป็นหมู่เป็นฝูงนั่นล่ะ
อืม
คล้ายคือเห็ดปวกนั่นล่ะ
นี่
อันใดคือกันล่ะ
นะ
นี่เห็ด
เห็ดนี่ก็ออกเป็นหมู่
หัวหญ้าคือกันก็เป็นหมู่คือกันคือเห็ดปวกนั่นล่ะพี่น้องเออ
ออกเป็นหมู่เนาะเฒ่าเนาะ เออ เอาบัดนี้ ยายก็สามน้ำแล้วเนาะเฒ่าอืมยายก็สิ ปั่นจังซี่เด้อจ้าเด้อ ปั่นแกงจังซี่เด้อจ้า นี่พี่น้อง ปั่นน้ำออก
ปั่นน่ะมันสะเด็ดๆนะยาย
เด็ดอยู่เลย
ยองแต่เห็ดมูลหมดอีกล่ะ
เออ พี่น้องเอ้ย
ว่าแต่ของบ่มูลที่เนาะเพิ่นว่า
ปั่นจังซี่มันก็หมุนเลยเนาะพี่น้องเขาปั่นออกจังซี่ด้วยจ้าแกง บ่เมืองนอกเมืองนาคือเห็นบ้านเฮาบ่เนาะยาม อันนี้เนาะเฒ่าเนาะแต่ก่อนนี่ แล่นไปเก็บกันเออ
เอ้ยแต่กี้แล่นเก็บบักหอยนาพี่น้อง
เออปีเดี๋ยวนี้บ่มีเนาะ
บ่มีเลยเดี๋ยวนี้หายหมด
หายหมดเลยบอกให้น่ะ แต่ยามฝนตกใหม่ๆจังซี่เนาะเฒ่าเนาะ
เอ้ยออกไปเจ็บแซวแหละ
เออ เออ นี่บ่มีเลยแถวเงินหายเงินหน้าบ่นี่ ได้ก็จะไว้ถ้าแกง
ไปเจ็บคราวเดียวก็ได้คุ
บอกไว้หน้าเนาะ
หอยนาแต่กี้
มันรถไถใหญ่เฒ่า รถไถใหญ่รถไถ
รถ รถไถใดก็คือเก่านั่นล่ะ
รถไถใหญ่เหยียบเมื่อรถตะเกียวงัวคุ้ยไถเนาะพี่น้อง สมัยตะเกียวงัวคุ้ยไถ เลยบ่มีเหยียบจะนี่เหยียบแตกหมดก็มันสิบ่มีมันหายไปหมดเนาะจ้ะเนาะ นี่
อ่ะแล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วล่ะ ไอ้ก็จะไปตะแกรงเนาะพี่น้องเนาะ นี่นี่เด้อจ้านี่ยายล้างแล้วนี่ งามๆเลย
งามงามดีเนาะยาย
ยายก็สิจบคลิปล้างเห็ดไว้ถ้าแกงไว้เพียงแค่นี้ได้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ยายด้วยด้วยด้วยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคน
สวัสดีคร
ขอบคุณหลายๆจ้าที่เป็นกำลังใจให้ยายทุกผู้ทุกคนมาตลอดสวัสดีจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้ได้จ้าล้างเร็วก็งามเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่พี่น้อง
ั บ